โดนโดนมาจังเจอพอเห็นการเพียงดามเทื่ออย่าหนีเมื่อก่อนข่อย แม่นผมบางให้ค่อยเกิน ขอความสุขจงราบรื่นเกิดแก่พวกไทเฮา ผู้เอาตนละมา ฟังเวทละวางเวียนล้อม ผู้คนพร้อมก็ให้อ้วน ผู้เจ็บเป็นก็ให้ป่วย ผู้อยากรวยก็ให้ซื้อเลขท้าย
เบิ่งการนับไปนำ นับ
ผู้เพิ่นเฒ่าให้นม
ฟัง อวยพรไปนำ
ไปผู้ทุกข์โศกสะเอิญให้เจ้าเสิญเด้อสดใส บัวนอนไหลก็ให้มีคนผูก ผู้ตกจนให้รวยแบ่งแม่ บัวเทียมเทียมลาให้แข็งขาแข็งคอ สาเด้อผู้เพิ่นเตี้ยบ่ต่อ ขอให้เจ้าละจงสู่นะ ผู้เพิ่นเมียพระลายองให้เมียตาตาตา พวกเจ้านาสนุกสาม พวกค้าขายมีคนเสือ พวกเจ้ามือสนุกเก่ง พวกผู้แทงสนุกถือ ผู้ปากเกิกกันให้เบา ผู้เมาเราจะย่างเสีย ไปบ่มาแทนก็ดี ขอให้มองตา ผู้มันสวยโสภาให้ตึงสวยนะ
อันนี้ 65,800 เขียนใส่ซองนี่ค่ะ
ได้
ค่ะ
ผู้สร้าง
ได้ค่ะ
ผู้มีคู่อยู่แล้ว ขอให้มันประโยชน์ ไผผู้มาเข้าพื้น ไผผู้มาเข้าพื้น คนอื่นเป็นประจำ เจอทำนินทาให้อะไรมันตุก
920
20
จ้ะ
60,000
บวกเลยค่ะ
60,000 กับ 70,000 บ่
อันนี้
ใส่ซอง อันนี้ 65,800 ค่ะ เอาใส่นี่จังถือ เรียบร้อย จังถือง่าย
เขียนแล้วแม่นบ่คุณแม่
เขียนแล้วค่ะ
อันนี้ 70,000
ค่ะ บวกเป็นเท่าไหร่คะ
65,800 กับ 74,920
บวกอันนี้ด้วย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาลงตรงนี้เป็นเลข 6 ก็ได้ค่ะ
65800
บัวน้ำนี้ยังเห็นหน้าสาวพรรษาจังไงหัว
เท่าไหร่ครับ
บนเอา
141,720
แม่